รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภาพยนตร์ games cities TV เรื่องสึนามิถล่มโลกภาคสาม อี พี ที่หนึ่ง
ไม่นะคะคุณยาย คุณยายอย่าทิ้งหนูไปแบบนี้สินะคะ อยู่กับหนูก่อน ถ้าไม่มีคุณยาย แล้วหนูจะอยู่ไงล่ะคะคุณยาย อืม
ฟ้าใสหลานเอ้ย ยายขอโทษนะลูก ที่ยายดูแลหนูต่อไปไม่ได้จริงๆ เพราะตอนนี้ยายเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ยายก็ขอล่ำลาหนูเป็นครั้งสุดท้ายนะ และยายขอหนึ่งอย่างนะ ลูกต้องเป็นเด็กดี กตัญญูกตเวทีนะ ต้องมีจิตใจที่ผ่องใสนะลูก นะ ยายขอนะ ก่อนที่ยายจะจากหนูไป
ไม่นะคะคุณยาย คุณยายอย่าเพิ่งจากไปแบบนี้สิคะ ถ้าไม่มีคุณยายแล้วหนูจะอยู่ไง อืมอื คุณหนูฟ้าใสคะ คุณหนูฟ้าใสอย่าร้องไห้สิคะ คุณยายน่ะเขามีโรคประจำตัว ตอนนี้เขาคงอาจจะมันรับมือไม่ไหวแล้ว คุณยายเขาคงจะไปสบายแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ คุณหนูฟ้าใส ยังมีดวงใจ ที่คอยดูแลอยู่นะ
ใช่จ้ะลูกฟ้าใส ต่อให้หนูจะไม่มียายแล้ว หนูก็ยังมีดวงใจคอยดูแลนะ แล้วก็คฤหาสน์หลังนี้ยายขอมอบให้หนูนะ
ไม่นะคะคุณยาย คุณยายฟื้นมาคุยกับหนูก่อน คุณยาย คุณยายอย่าตึงปิ้งปิ้งหนูไปแบบนี้สิ คุณยาย ฟื้นมาคุยกับหนูก่อน คุณยาย คุณหนูฟ้าใส คุณหนูฟ้าใส ทำใจไว้เลยนะคะ คุณยายก็ไปสบายแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ คุณฟ้าใส คุณฟ้าใสยังมีดวงใจอยู่นะคะ <laughs> ในที่สุดคุณยายมันก็ตายนะคะ คุณแม่ และทีนี้การแย่งทรัพย์สมบัติของมันคฤหาสน์หลังนี้ คุณแม่ทำได้ให้ไม่ยากเลยแหละค่ะ ใช่แล้วจ้ะลูก ต่อจากนี้คุณยายมันก็ไม่อยู่แล้ว การแย่งทรัพย์สมบัติของมัน มันคงแย่งได้ไม่ยากแล้วล่ะจ้ะลูก <laughs> ตอนนี้ก็ไม่มีคุณยายของมันแล้ว เสร็จฉันแน่ แกไม่มีทางได้ทรัพย์สมบัติและคฤหาสน์หลังนี้ ไปหรอกนางฟ้าใส <laughs> มันต้องตกเป็นของฉันเพียงผู้เดียว <laughs> ใช่ค่ะคุณแม่ ทรัพย์สมบัติทุกอย่างมันต้องตกเป็นของพวกเราเพียงผู้เดียว นางฟ้าใส มันไม่มีสิทธิ์ที่จะได้หรอก <laughs> คอยดูเถิดลูกแม่จะทำให้นางฟ้าใสนะอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างเป็นทุกข์เป็นโศกแน่นอนจ้ะ มันต้องเสียใจทุกครั้งเวลาที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ <laughs> ใช่ค่ะคุณแม่ เราจะทำให้มันอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างเป็นทุกข์เป็นโศกไปเลยนะคะ <laughs> หนูฟ้าใสจ้าพวกน้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะที่คุณยายของหนู จากไปเร็วขนาดนี้ ค่ะขอบคุณคุณนามากๆเลยนะคะ ที่ช่วยมางานศพของยายของหนู เดี๋ยวคุณนาเชิญไปนั่งก่อนนะคะ คุณยายคะวันนี้มีคนมาร่วมงานคุณยายเยอะแยะเลยค่ะ และหนูขอสัญญานะคะ ว่าหนูจะเป็นเด็กดีตามที่คุณยายขอค่ะ หนูจะเมตตากรุณาค่ะ คุณยายรู้ไหมคะว่าหนูคิดถึงคุณยายมากๆเลยอะค่ะ หนูขอให้คุณยายหลับให้สบายนะคะ
หนูฟ้าใสจ้าลุงขอแสดงความเสียใจด้วยนะ ที่คุณยายของหนูนะจากไปเร็วขนาดนี้
ค่ะ หนูขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ ที่มางานศพของหนู ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เสียเวลามา อ่ะเดี๋ยวคุณลุงเชิญไปนั่งก่อนนะคะ
จ้าเดี๋ยวลุงไปนั่งก่อนนะ
คุณหนูฟ้าใสเป็นอะไรหรอคะทำไมหนูหมองๆจัง อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่คิดไปมากนั่นแหละค่ะพี่ดวงใจ หนูขอให้คุณยายไปสู่สุคตินะคะ ขอให้คุณยายไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ <laughs> ต่อจากนี้คุณยายแกก็ไม่อยู่แล้วคฤหาสน์หลังนั้นฉันต้องได้คนเดียวไอเด็กโง่ เอ้านั่นมันเสียงสัญญาณอะไรวะ เอ๊ะนั่นมันใครไม่นะฮันจูรามิตายแล้วทำปลือดี ไปดีวะรีบอพยพขึ้นที่สูงดีวะไปดีวะเอาชีวิตให้รอดก่อนตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วไปขึ้นที่สูงวะ อืมคุณหนูคะตั้งแต่ที่คุณหนูกลับมาจากเผาศพคุณยายแล้วเนี่ย คุณหนู ยังหน้าหมองๆยังเศร้าหมองอยู่อีกนะคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะหรือว่าคิดถึงคุณยายหรือเปล่าคะใช่ค่ะอย่างที่ป้าดวงใจบอกนั่นแหละค่ะหนูยังนึกถึงคุณยายไม่หายเลยเพราะว่าคุณยายคนเดียวที่ทำให้หนูมีความสุขได้ หนูคิดถึงคุณยายมากๆเลยอะค่ะ คุณหนูฟ้าใสไม่เป็นไรนะคุณหนูฟ้าใสยังมีป้าดวงใจ คอยดูแลอยู่นะไม่ต้องร้องไห้คุณยายน่ะเข้าไปสบายแล้ว
ค่ะ งั้นหนูค่อยๆทำใจก็แล้วกันนะคะ
อืมอืมอืมงั้นเดี๋ยวคุณหนูไปพักผ่อนก่อนเถอะคุณหนูมาเหนื่อยๆไปพักผ่อนก่อนเถอะนะค่ะป้าดวงใจคุณแม่ดูสิคะดูนางฟ้าใสสิคะพอกลับมาจากวัดยังเศร้าไม่หยุดเลยอะค่ะหืม <laughs> ตลกมันดีจัง แล้วคุณแม่จะทำยังไงล่ะคะที่จะแย่งมันมาเนี่ยแย่งทรัพย์สมบัติทุกอย่างมาเป็นของคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะทำยังไงล่ะคะเรื่องนี้ไม่ยากจ้ะลูกเดี๋ยวแม่จัดการเอง <laughs> เรื่องนี้ เดี๋ยวแม่เป็นคนจัดการเองลูกคอยดูได้เลย <laughs> แล้วนางฟ้าใส ฉันจะให้มันเป็นคนรับใช้ฉันจะใช้หามันอย่างหนักหนาเลยเอาเลยค่ะคุณแม่ปล่อยให้มันอยู่บ้านตามสบายแบบเนี้ย <laughs> น่าสมเพชเกินไปละมันหน้าด้าน อย่างเราเนี่ยต้องให้มันเป็นคนใช้ กับป้าดวงใจ <laughs> คุณแม่จัดการมาเลยนะคะมันจะต้องตกนรกเวลาอยู่ที่บ้านหลังนี้ <laughs> ใช่แล้วจ้ะลูกอืมเดี๋ยวฉันไปพักผ่อนดีกว่าเหนื่อยหน่อยมาทั้งวันแล้ว รีบไปพักผ่อนดีกว่า หวังว่ามันคงน่าจะลืมเรื่องนี้ไปเยอะขึ้นนะ อืมเดี๋ยวมาดูหน้าระเบียงดีกว่า อืมหน้าระเบียงบรรยากาศก็ดีนะ เอ๊ะนี่มันข่าวอะไรเนี่ย นี่ข่าวสึนามินี่ เอ๊ะในข่าวก็บอกว่า